นี่นะวันนี้กูจะมากูจะกดประสอนหาไอ้ตัวเฮียนี่ นี่ ให้เราไปกดตรงเงิน แล้วมันก็สังเกตตรงนี้ไว้ นี่เลย สังเกตในเนี้ย มันจะมีอยู่ แล้วก็มาสอนอีกตัวหนึ่งด้วย คือไอตัวเหี้ยนี่ นี่ไอลูกอมนี่ โอเค วันนี้มาสอนหาสัตว์ตัวด้วยกัน
เงิน
เออกูเข้าผิดโซน
แดงน้ำเงินเหลือง
เออ
แดงน้ำเงินเหลืองเขียว
ก็ได้ยินเสียงเฮียอะไรก็มึงก็อย่าไปฟังก็เกิน
แดง น้ำเงินเหลืองเขียวโอเค แดง
ไปที่ทวีป
แดง
นี่ก่อน
ก็
ก็ไป อีก
น้ำเงิน
ที่นี้ ไอ้ขนมเนี่ยขนมหวาน จากนั้นก็ให้พวกมึงขึ้นมา ตรงนี้ ก็มาตรงนี้เอากูล่วง
แม่
เนี่ยกูจำได้มันอยู่นั่นเนี่ย โทษนะไม่ใช่เนี่ยเลย นี่นี่ นะตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะตัว
แดงน้ำเงินเหลือง
ตัว ตัวตัวนี้
อ้าวเน่
ตัวนี้ฮะ นี่ ตัวนี้นะ
ใช่เน่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้ ไหน อยู่ไหน
นี่ไง คนเนี้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยชื่อเหมือนเน่มากเลยอ่ะ
เอ้ยใช่
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
นี่ปิดคนนี่หว่านี่ปิดคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว add เพื่อนก่อน add ละ add ละรับหน่อย
เห็นแล้วใช่ไหม
โอเค
โอเคน้องเมื่อกี้กูคุยกับพี่สาวก็ไปหากันเลยตัวนี้ เดี๋ยวเผื่อใครลืม
เอาใส่เลย
ได้ยินเสียงผู้หญิงที่เข้ามาก็เสียงพี่สาวกูนะ จุลิต
เดี๋ยวไม่ได้พูด
โอเคนะให้มึงเข้าไปในถ้ำเล่มรกตอะไรเหี้ยอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็ ลูกกูขึ้นไม่ได้ วางไว้ตรงนี้ เออแล้วก็ให้มึงกด ไอ้ไอ้นี่ไงคริสตัลไอ้ครบสามไอ้ครบสามมัน แล้วมันก็จะระเบิด แล้วมันก็จะพามันเข้ามาในนี้โอเค ก็จบแล้วนะคลิปนี้ บ๊ายบายเลย